สวัสดีครับ Notebook Today คลิปนี้นะครับผมจะพามารู้จักครับกับตัว ASUS VivoBook 15 นะครับที่เรียกว่าไม่ใช่ Intel Gen สิบสอง นะครับเป็นตัวที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับ ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ สอง ศูนย์ เอช นะครับกับตัวรหัส เอ็กซ์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง วี เอ นะครับรุ่นนี้ครับก็แน่นอนนะครับเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับก็มาพร้อมกับตัว Intel Gen สิบสาม นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว Office ตัวล่าสุดนะครับอย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ติดมากับเครื่องด้วยครับสำหรับตัวสเปคโดยรวมนะครับรุ่นนี้ก็แน่นอนครับมาพร้อมกับ ไอ ห้า ครับ หนึ่ง สาม สี่ สอง ศูนย์ เอช นะครับเป็น ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread นะครับได้การทำงานครับแบบ สี่ P Core กับ สี่ E Core นะครับส่วนตัว RAM นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ on board นะครับก็ตัวนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดได้อีกนะครับสูงสุดนะครับถึง ยี่สิบสี่ กิกะไบต์เลยนะครับส่วนตัวความจุครับมาพร้อมกับความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับเป็นตัว เอ็ม ทู พี ซี ไอ Express นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ในส่วนตัว Office ก็อย่างที่บอกมีมาให้นะครับเป็นตัว Office Home Student สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วน Wi-Fi นะครับมาพร้อมกับ Wi-Fi หก อี นะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับแบตเตอรี่ สาม เซลล์ สี่สิบสอง วัตต์ hour นะครับประกัน on-site สอง ปีแล้วก็มีในส่วนตัวประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกด้วยนะครับส่วนราคาครับก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับตัวดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับดีไซน์แบบเดิมนะครับตามสไตล์ของ VivoBook สิบห้า นะครับก็คือมาพร้อมกับตัวสี Quiet Blue นะครับจอก็สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับคีย์บอร์ด full size นะครับมี numpad ด้านข้างนะครับ keycap จะเป็นสีดำนะครับฟอนต์เป็นสีขาวนะครับไฟคีย์บอร์ดไม่ได้มีมาให้นะครับน้ำหนักโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับพอเชื่อมต่อก็ครบครันเหมือนกันนะครับมี ยู เอส บี Type A ทั้งหมด สอง ด้านนะครับก็จะประกอบด้วย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเป็นตัว ยู เอส บี Type A เวอร์ชัน สามจุดสอง จำนวน สอง ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ มีให้นะครับตัว Type C ที่ support ในเรื่องของ Power Delivery นะครับก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับสุดท้ายครับก็จะเป็น Audio Combo Jack สามจุดห้า มิลนั่นเองครับทีนี้ถ้าถามผมนะครับว่าถ้าเทียบรุ่นใกล้เคียงแล้วเป็นยังไงนะครับก็แน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับก็น่าจะต้องไปเทียบนะครับกับโน้ตบุ๊กเรทประมาณสัก หนึ่งหกเก้าถึงหนึ่งแปดเก้า อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นเลยให้เทียบนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตยกมาสัก สอง รุ่นแล้วกันนะครับที่ใกล้เคียงกับตัวนี้มากๆนะครับทั้งในเรื่องของราคานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคนะครับก็แน่นอนนะครับก็คงจะเทียบกับแบรนด์ของเขาเองนี่แหละนะครับกับตัว VivoBook สิบห้า อีกรหัสหนึ่งนะครับที่เป็นรหัส เอ็กซ์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง แซด เอ ตัวนั้นเนี่ยราคาก็อยู่แถวประมาณสัก หนึ่งหกเก้า นะครับแต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น ไอ ห้า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เอช นะครับแน่นอนว่าเป็นซีรีส์ที่เก่ากว่านะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคการ์ดเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เอช เนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะครับทั้งในเรื่องของตัว core นะครับแล้วก็ตัว thread นะครับที่เยอะกว่านะครับในเรื่องของคะแนน benchmark เนี่ยก็หลายๆเว็บไซต์นะครับก็มีเห็นแล้วนะครับว่าทำได้ดีกว่าตัว ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เอช นะครับใครที่บอกว่าอยากได้ ซี พี ยู ที่แรงกว่านี้นะครับแล้วก็ ราคาที่ drop ลงนะครับตัวนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะสำหรับตัวรหัส หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA นะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าเขามาพร้อมกับ RAM แปด จี บี นะครับเราก็อาจจะต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันสำหรับตัว เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA นะครับทีนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าเทียบนะครับก็คือตัว ACER ASPIRE ห้า นั่นเองนะครับตัวนี้จะลงท้ายด้วย ห้าหก เจ หก นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู เหมือนกันเลยนะครับก็คือได้เป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสามสี่สองศูนย์ เอช เหมือนกัน ในส่วนตัวราคาก็เท่ากันด้วยนะครับที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครที่บอกว่าเป็นสาย entertain นะครับชอบจอสีสดนะครับแล้วก็เน้นดูคอนเทนต์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าในมุมมองผมก็แน่นอนแหละว่าเขาได้เปรียบนะครับเพราะว่าหน้าจอเขาเป็น ไอ พี เอส นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว RAM ได้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับก็แน่นอนนะครับใครที่ชอบตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับลองเทียบ สอง ตัวนี้ดูก่อนนะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ได้บอกนะว่าควรซื้อตัวไหนไม่ควรซื้อตัวไหนนะครับอันนี้เอามาเปรียบเทียบกันให้เห็นนะในราคาใกล้ๆกันว่ามีรุ่นไหนที่น่าเทียบบ้างนะครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดใครที่ซีเรียสตรงนี้ผมว่าตัว Acer ก็น่าสนใจนะครับหรือถ้าเกิดใครบอกว่าอยากใช้งานระยะยาวจริงๆนะครับแล้วก็อยากได้รุ่นที่มีออปชันในเรื่องของการอัปเกรดด้วยนะครับ Acer ตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตัวนี้จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับแรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า on board นะครับแต่ถ้าเป็นตัว ASUS เนี่ยเขาจะสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ ASUS ไป แต่แน่นอนว่าหน้าจอก็เป็น ที เอ็น นะครับจอก็อาจจะไม่ได้สีสดเท่าตัว Acer นะครับซึ่งก็แน่นอนแหละว่ามันแล้วแต่ความชอบนะครับว่าควรซื้อรุ่นไหนนะครับผมบอกไม่ได้นะว่าควรซื้อรุ่นนี้ไม่ควรซื้อรุ่นนี้นะครับเอาเป็นว่าเทียบประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองไปชั่งใจกันดูว่าชอบตัวไหน แต่โดยรวมๆก็แน่นอนแหละผมว่าตัว ASUS ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์สอง วี เอ ตัวนี้นะครับนอกเหนือจากสเปคก็มองไปในเรื่องของการรับประกันตัวนี้เขาได้เป็นประกัน on-site สอง ปี ใครที่บอกว่าไม่อยากไปศูนย์กรณีติดขัดในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับเราก็ไม่ต้องเดินทางเข้าศูนย์นะก็สามารถโทรแจ้งช่างเนี่ยให้มาซ่อมที่บ้านได้ หรือว่าให้มาเช็คอาการที่บ้านได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบตรงนี้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดให้ผมกลับไปเทียบกับตัว ASUS หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA เนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าตัวนั้นเนี่ยจะได้ ซี พี ยู เป็นรุ่นก่อนหน้าคือเป็น Gen สิบสอง นะครับแต่ว่าในเรื่องของตัว Core ตัว Thread เนี่ยก็ยังได้เปรียบตัวนี้อยู่พอสมควร ใครที่บอกว่าไม่ได้ซีเรียสอย่างอื่นเลยขอ ซี พี ยู แรงไว้ก่อนนะครับผมว่าตัว เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจอยู่นะครับถ้าเกิดคุณชอบ ซี พี ยู ที่แรงนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดในเรื่องของ Gen อะไรมากมายนะครับเน้นดูในเรื่องของสเปคการ์ดเป็นหลักนะครับเน้นในเรื่องของคะแนน benchmark เป็นหลักว่าเฮ้ยแรงกว่าตัว Gen สิบสาม นะครับตัว หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA ก็น่าสนใจนะครับก็ผมมีลิงก์ไว้อยู่นะครับใครที่อยากดูรุ่นประมาณนั้นผมจะแปะไว้ให้ที่ description แล้วก็เป็นตัว i ด้านบนคลิปไว้ด้วยแล้วกัน ส่วนเรื่องแรมเนี่ยถ้าถามว่าเฮ้ยแอดถ้าไปเล่น หนึ่งห้าศูนย์สอง เนี่ยแรมมันก็น้อยกว่าสินะครับก็ใช่นะครับแรมน้อยกว่านะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่า ASUS เนี่ยเขาก็มีในเรื่องของออปชันการอัปเกรดแรมนะครับก็สามารถซื้อแรมอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับบางร้านเนี่ยผมเห็นใครที่ซื้อแรมไปด้วยแล้วอัปเกรดฟรีก็มีนะครับหมายถึงว่าค่าแรงนะครับแกะอัปเกรดให้ฟรีอะไรประมาณนี้นะครับส่วนแรมก็ อยู่แถวๆสี่ร้อยกว่าบาทนะครับถึงหกร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ก็ไม่แรงเหมือนกันนะครับใครที่มีข้อสงสัยตรงนี้ผมก็มีแปะลิงก์ไว้เหมือนกันนะสำหรับตัวแรมนะครับก็ลองเข้าไปเช็คราคากันได้สำหรับคนที่สนใจตัว หนึ่งห้าศูนย์สอง ZA หรือว่าสนใจนะครับตัว หนึ่งห้าศูนย์สอง วี เอ ในคลิปนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับอ่าหลักๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Notebook Today ในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีอะไรมานำเสนอนะครับมีอะไรมาแนะนำหรือว่ารีวิวกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ